สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแจก wallet ฟรีในวันนี้จะเป็นการแจกโค้ดอั่งเปานะคะ ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้ได้มาจากแอปนี้นะคะ Godaily Godaily เป็นแอปที่อ่านข่าวแล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet ใครยังไม่มี Godaily ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป Godaily เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS คนที่ใช้ Android ถ้ากดที่ลิงก์รหัสคำเชิญเขาจะเชื่อมเองอัตโนมัติ แต่ถ้าใครที่ใช้ iOS ต้องใส่รหัสคำเชิญนะ รหัสคำเชิญเดี๋ยวหนูลงไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนกัน ใครใส่ให้ก็ขอบคุณ ใครไม่สะดวกอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ส่วน Godaily เป็นแอปที่อ่านข่าว เราสามารถมากดอ่านข่าวตรงนี้เพื่อที่จะรับคะแนนฟรีได้ นี่คะแนนของเราจะอยู่ตรงนี้ อ่านี่ อ่าเราก็กดเลื่อนเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเขาจะขึ้นคะแนนให้ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ Godaily ยังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ แล้วก็ยังไม่เคยมีปัญหา นุชยังไม่เคยได้ยินใครว่าถอนไปแล้วเงินมันไม่เข้านะ แต่ถ้าใครที่ถอนไปแล้วเงินไม่เข้าก็สามารถติดต่อแอดมินที่เพจของไทยเดลี่ได้ แล้วก็ไปแจ้งแอดมิน เดี๋ยวเขาจะจัดการให้ อ่า นี่ประมาณนี้ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะ ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมก็ตามนี้ค่ะ เราดูโฆษณาก็ได้ อ่า ดูวิดีโอตามนี้ก็ได้ นี่ตามนี้ หรือภารกิจรายวัน ในหน้าภารกิจรายวันตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการล็อกอิน เราสามารถล็อกอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนได้ หรือภารกิจรายวันอื่นๆจะอยู่ตรงนี้ นี่ตามนี้นะคะ เอ่อ สายแนะนำ ถ้าเราอยากจะแนะนำเพื่อน เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ การแนะนำเพื่อนอย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการเดียวกัน ก็ไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญนะ รหัสคำเชิญมันจะเชื่อมเองอัตโนมัติ เนี่ยค่ะ รายละเอียดตามนี้ โอเคนะ ประมาณนี้ ส่วนถามว่า Godaily เขาจ่ายจริงไหมพี่ จ่ายจริงนะ ถอนได้ตลอด อ่ะเดี๋ยวดูประวัติการถอน เนี่ยค่ะ ยอดถอนล่าสุดที่กดถอนมาก็คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้คือยอดถอนล่าสุดที่กดถอนมา ก็ไม่เสียค่าธรรมเนียม แล้วก็รอเงินเข้าไม่นานนะ ใครที่ใครที่ชอบแอปที่ได้เงินฟรี ได้เงินง่าย ไม่ต้องลงทุน ไม่เสียค่าธรรมเนียม จ่ายดีจ่ายไว ก็แนะนำตัวนี้ แต่ถ้าใครไม่อยากอ่าน ก็ยังมีอย่างอื่นให้เราทำนะ แต่ว่าถ้าจะเล่นเกมอ่ะ ถ้าจะหาเงินจาก Godaily ด้วยการเล่นเกมอ่ะ ไม่แนะนำ ถ้าอยากจะเล่นเกมก็ไปเล่นของแท็บคอยก็ได้ แท็บคอยมันจะได้คะแนนจากการเล่นเกมนะ แต่สำหรับ Godaily ก็ หลักๆก็คือการอ่านแล้วก็การดู วิดีโอตามนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนเมนูอื่นๆศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ เมนูของเขาไม่เยอะ แต่ว่าการหาคะแนนได้หลายอย่างอยู่ ส่วนการแจกโค้ดอั่งเปา อ่ะ มาตรงนี้ โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกนะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยซอง เท่าที่สอบถามแอดมินมาก็ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อยู่ที่ระบบเขาสุ่มให้ ใครมาทันใน หนึ่งร้อย คนแรก คุณก็ได้รับ Wallet ฟรีตามจำนวนที่คุณเปิดซองได้ แต่ถ้าคุณมาช้ามาไม่ทันก็ได้รับเหรียญแทนอยู่ที่ สามพัน เหรียญ ซึ่งเหรียญสามารถสะสมแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกันนะคะ โค้ดอั่งเปาจะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะ โค้ดอั่งเปาของ Godaily ก็คือ M O N A L I A หนึ่ง สี่ M O N A L I A หนึ่ง สี่ เสร็จแล้วกดที่แลกรับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ไปกดถอนเงิน ใส่เบอร์ True Money Wallet ให้มันดีให้มันครบ ใส่ให้มันถูกต้อง อ่า หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า ระบบแจ้งไว้ว่าจะได้รับเงินภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ แต่ว่าการถอนนะคะ รอไม่นาน รออย่างช้าเต็มที่ประมาณ สิบ นาทีนะ ไม่ว่าจะเป็นการถอนจากโค้ดอั่งเปาหรือการถอนปกติก็จะอยู่เรทประมาณแบบนี้ แต่ถ้าใครที่เล่นไปแล้วถอนไปแล้วรอเงินเข้าไม่นานก็ติดต่อแอดมินที่เพจนะคะ เพจของ ไทยเดลี่อ่ะ อันเดียวกัน Godaily ไทยเดลี่แท็บคอย เขาจะใช้เพจเดียวกัน ใครมีปัญหาก็สามารถติดต่อแอดมินที่เพจแล้วก็ไปแจ้งปัญหาเขาได้ ส่วนแอดมินเขาจะตอบหรือไม่ตอบอันนี้นุชก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าส่วนตัวนุชก็ ไม่ ถอนเงินได้ปกติอะยังไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงินนะ ก็ ก็ลองติดต่อดูสำหรับคนที่มีปัญหาก็ประมาณนี้ละกัน อย่างที่บอกค่ะว่าเมนูอื่นๆเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาแจกโค้ดอั่งเปาของ Godaily ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ